<laughs> ก็พอเฮ็ดได้อีน้องเวียกของเฮาเอง
นี่
แบบตายแล้วมันจังบ่โยบเวลาเฮามาจูดนะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะกะแวะมาหาแม่เฒ่าคำเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นกะกอดถ่านกับเอื้อยแอนนาสองคนพี่น้องอยู่ทางเตาถ่านพี่แหละเนาะมื้อนี้กะ อาจจะบ่ได้ไปตัดพื้น เพราะว่ามื้อก่อนๆนะเพิ่นกะไปแล้วหั้นนะแล้วก็มื้อนี้กะเพิ่นพักกวาดถ่านก่อนเนาะ ฝนก็อยากตกๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ <laughs> บรรยากาศแบบ โอ้เย็นอยู่เนาะเพิ่นกะกวาดถ่านได้แต่เช้าผู้บ่จักเนาะพี่น้องสิแล้วแล้วบ่หรือว่าจังใด โดยเดี๋ยวไปหาแม่เฒ่ากันเลยพี่น้องเนาะโดยพี่น้องบรรยากาศเนาะว่ามื้อนี้ก็ได้โหเปิดคลิปมากะ ปะบนเพิ่นกำลังตัดไม้พี่น้องเอ้ยตัดพื้นเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดแต่เช้าเนาะ อ๋อต้นมังหุงก็เขียวคักเลย มีต้นมังหุงพี่น้องอยู่เตาถ่านนี่ก็เพิ่นปลูกไว้เนาะ เอาไว้ตำ <laughs> โดย บรรยากาศมื้อนี้ก็แบบก็คือฝนสิตกพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้ตกดอกเนาะลิ่นๆอยู่ช่วงเช้าๆกะ ควันคักอะไรเตาถ่านเพิ่นก็ได้ อันนี้พื้นมือนั่นแหละเนาะพากันขนลงซอยเพิ่น รถเดียวบ่เนาะหรือว่าสองแล้วบ่ ไม้ตายพี่น้องมีแต่ไม้ตายแล้วก็ไม้เนื้อเบ้าแน่เนาะมื้อน่ะขนมา ไอ้ธงเพิ่นไปแก่ให้ยามแลง ฝนตกเนาะน้องน้ำน้องซ่าก็ขึ้นเต็มเลย คือสิตักสบายอยู่เวลาหดทานกะ เพิ่น ฝนตกแล้วมันก็สิไหลลงหลุมพุ่นแหล้วเนาะมีน้องอีกน้องหนึ่ง ว่า ควัน มันปล่อยหูออกมาพี่น้อง หูควันมัน ควันถ่านเนาะ คิ้วคักได้พี่น้องไอ้ไผบ่สิ้นนี่บ่ได้แล้วเป็นปอดอีกแล้วมาอยู่ใกล้ <laughs> ว่า เตาใหญ่เติบพี่น้องเตาเพิ่นเตานี้เนาะ เตาใหญ่กว่าเก่าอยู่อันนี้ เอาสบายดีได้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายด
โดยสบายดีไอ้นา
ี
โดย ว่าผู้ทางผู้กะดอกมังอึเนาะ
<laughs>
<laughs> ใส่แกงหน่อไม้ได้แม่เฒ่าไอ้ต้นสวยนี่
ได้ไหม
คือสีแซ่บ
เออหาลูก
หาเคียงแกงกินซุ่มเนาะ
แดงชุดเอาไม่ชื่อลูก
ถ้าผู้วงเพิ่นก็บ่เห็นจะเพิ่นไปไส พากันไปหาหน่อไม้มาแกงแม่เฒ่าขวัดถ่านเด้ ว่าดอกผู้ คักแล้วใส่แกงหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย
แกงไหม
เอ อ
ร้อนเท่
อืม กินข้าวเช้าแล้วบ่เจ้าน่ะ
ที่หาได้
กินแล้วกินกับหยัง
กินกับ ป่า
เอาได้ปลามาได้ใช้นะ
ป่าเขามาคือว่า
โดยดีแล้วเนาะ
มา
เปลี่ยนอาหารเนี่ยเห็นกินซุปหน่อไม้อยู่ว่านนี่กะ
ที่คืนนี้ได้กินอาหารเมื่อคืน
โดย ว่าไหมขวดแต่เช้าแล้วบ่นี่
พอแต่เช้า
อายคักอันนี้พี่น้องไอ้ทานเพิ่นเนาะ ควันอยู่ตวดๆ
พอแต่เช้านี่มัน ฝนตกมืดอีกนี่
แม่นฝนตกเด้จ้ะหากคิดว่าฝนสิตกเลยเฮาก็ได้
มันก็โดนก็เลยเช้า
ขวดแต่ละหน่อยหั้นแหละ มันบ่ไหม้กันเนาะ
มันเนี่ยไม่ทางนี่มันไม่คืนนี้
เลยนาเพิ่นเก็บเนาะแม่เฒ่าเป็นคนขวัด ขวัดปากมันเนาะทางปากมัน เดี๋ยวมุนๆหน่อยนึง เก็บสอยกันสองคน วานนี้ก็อยู่เฮือนแล้ววานนี้เนาะแม่เฒ่า
คือ
คิดว่าไปที่นั่น
เม็ดมือ
เมื่อยก็พักผ่อนนี่ ยังไปไหม
ก็จะไปหาไม้อะ ไปคืนกัน
<laughs>
หาไม้ยังเห็นละ
หาหน่อไม้ขาย ถ่าน ทางนี้มันยังบ่ทันอยากลงปานใดเลยเนาะเบื้องนี้เนาะ ปล่อยให้มันควันออกนี่เด้ออกตามมันนี่
ผมจะออกอยู่ดิ อันนี้ไม้คืนนี้ได้
เออมันไหม้ไปครึ่งหนึ่งก่อน
คืน ให้ไปคืน
<laughs>
ไปเปิดเลย
ถอยไปหั้นแหละเนาะพื้นใหม่ก็ทานก็ได้ รถนี่อันเต้านี่จักรถก็ไม่เท่า
ขี้
โอ้สี่รถจะพอหลายเติมเนาะ
ไหนเจอ
มันก็รวมกันพี่น้องเอ้ย สี่รถก็จักเสียจักเป่าแล้ว
ได้แล้ว
<laughs> ฮอดบ่30เนาะ
ได้30เฮ้ยใครหรอวะ
แม่นประมาณนั้นแหละ ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหั้นนะ
ได้ 30เฮ้ยใครก็
มันก็ได้บ่หลายพี่น้องว่ากำไรอิหยังกันเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไม่ได้แล้วได้
ก็มีแต่จูดถ้าว่าเฮามีเงินบ่ซื้อพื้นต่อมันก็
ได้
แฮ่งสิบ่ได้เฮาไปซื้อกินเบิดหั้นแหละ
นี่กินเม็ดแล้วก็แล้ว
อันนี้เฮาแบบต่อทุนหั้นนะ
ไม่ได้เช่าไป
ก็คือเฮาขายเครื่องเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่ค่ะ
<laughs> ก็พอเฮ็ดได้พี่น้องเวียกของเฮาเอง
แม่ค่ะ
แบบ
หามือแล้วหาเช่า
แม่นมันบ่แม่นว่าเพิ่นสิไปรับจ้างทางอื่นมันก็
แม่
สิลำบากกว่าเฮาเฮ็ดเองอีก
ลำบาก
อันนี้เมื่อยก็นอนพักผ่อนแหละ
มือของเขา
<laughs> เป็นวินมื้อน่ะก็แม่เฒ่าเพิ่นก็
ไปวิ่งแล้วมัน
เป็นวินก็อยู่เรือนพักผ่อน ก็พอเฮ็ดได้มีลูกสาวซอยพี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่นเก็บ อันนี้ ยังบ่ทันไหมเบิดเนาะรวมเบิดนี้ได้30ก็ยังดีอยู่ดอก
รูปนี้มีได้30 เก่า
<laughs> ซื้อพื้นต่อเนาะ
ที่รถก็ได้ 30ใช่ไหม
อันนี้นะรถหนึ่งบ่ตัวเอามามื้อนั้นนะ
รถวิ่งเนี่ย
รถมันมีแต่ไม้ตายเนาะ
ไม่ตาย
ก็ดีแหละ
ไม่ตายเลย ไม่ก็ นั้นแรกก็มีแต่ไม่ตาย
ไม่ตายแล้วมันจังบ่โยบเวลาเฮามาจูดนะ เพิ่นซื้อมารถหนึ่ง ถ้าได้เงินจังซื้อใหม่นะแม่เฒ่า
นี่
ใครดอก
ขายจะซื้อไม้แล้วสิ
อืม
ขาย
เจ้าก็จูดบางทีก็สามรถก็พอแล้วบ่เอาสี่คือเก่าก็ได้
ว่า
เอาอันซื้ออีกสองรถแล้วก็ไปตัดตืมบ่
เออคืออีสองรถชัดตีนบัด
ตัดหาตัดไม่น้อยตืมเนาะ
จะน้อยตีน
ไม่น้อยนะ
ไปหาคิดตี
อืมใครแต่ว่ามีข้าวเนาะ
เออใครได้คือดินไม่ทำมีเขา
ใครแต่ดอกใครอยู่ มีข้าว
มีขาวเขาเลิกใครได้
แบบเราบ่ได้พาวปานใดเนาะคอยเฮ็ด <laughs> คือสิกุ้มด้นอยู่ดอกเนาะเปาหนึ่ง
คอยเฮ็ดดีเลยครับ ก็มี คุณโดนดีละ
สองคนเด้แล้วก็ไก่ก็เกลือห้ำบ่
เออห้าม
บ่ได้เกลือข้าวสารเพิ่นเลี้ยงไก่นำ
ใช้ ใช้อยู่ดอกดีนึง
ได้อยู่ดอกเดือนหนึ่งเนาะ โอ้ยบางทีลูกหลานมากินนำกันนั่นแหละ <laughs> อืม
ว่าเนี้ย
บางทีเด็กน้อยมาพี่น้องเพิ่นก็มักมาอยู่ดอกเนาะเหมือนกับมากินนำแม่เฒ่านี่แหละจังได๋
เออ
บ่ฮ้อน เปาหนึ่งก็800,000แหละเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่
800,000ตลาด มันก็เป็นน้ำขาวงามแน่หั้นแหละ
เขางามเขา
เด้ ได้สองเปาเนาะแม่เฒ่าเนาะ หาก็ได้สองเปา
หาจอ
อืม อืมโดย เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยมันก็อันนั้นเองหั้นแหล้ว คือว่ามื้อใดก็ไปหลิ้นนำแม่เฒ่านะมื้อใดจะไป
มือชื่นนั้น
มื้อซืนบ่
มือชื่นนั่นแหละ
เออ
ไปขายดอกไม้ก็เลยไปดิน
เออได้ยินแม่เฒ่าว่า
ไปทางเพชร
โอ้ยเพิ่นว่าแม่เฒ่ามาหลิ้นนำได้ว่ามื้อนี้ <laughs> เพิ่นย่างมาหลิ้นนำว่ะ
ยังมาดินนำ
เพิ่นก็อยากมาอยู่แต่ว่าโอ้ยมันยากนี่แหละ มาแล้วบ่มีไผอยู่เรือน
นี่
แล้วก็เลยบ่ได้มา
เชื่อก็ดีไปดินจะเพชรว่าดินเนี่ย
ยาก อืม
ก็ไปขายฮอดเฮือนสะเพชรพักแก่
เออมีผักไปขายนำ
พักไปขายน้ำมาเฮือนสะเพชรให้
อืมโดย
ก็เลยไปเชียวมาฮอดเรา
ไปหลิ้นนำเสี่ยวพี่น้องเอ้ย
ไปดินมันเชื่อ
<laughs> อยู่นี่ก็เนาะบ่มีเหงาๆแหล้วแถวพุ่นนะถ้าว่าร้อนนั่นก็เย็นอยู่เดะ
มันคือ แม่เนี่ย
มันมีกอหน่อไม้อิหยัง เย็นๆหน่อยหนึ่ง
เออฮ้อนก็เย็นดีแล้ว
เออไอ้นาเพิ่นเก็บผู้เดียวเนาะ <laughs> เก็บนำกัน กำลังเห็นแดดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเด้ตกเนาะโห
เออ หากระเพาะ
น้ำจนล้นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดนเนี่ย
มันล้นไปหนองลุ่มหมดเลยพี่น้องมีน้องอีกน้องหนึ่ง
เนี่ย
แล้วก็ล้นไปผู้น้องนั่นมันสิแบบ มันอยากอันต่ำๆแน่ ช่วงแต่เก่ามีแต่อาบน้องนี่แหละขุ่นๆหน่อยหนึ่ง น้องลุ่มบ่ได้ค่อยลงไปเนาะมันอยากไกลๆ สบายแต่หดถ่านถ้าว่าฝนบ่ตก
กันบ่ายกันมันไกลเชียว
อืม
ชุกโลชุกตีนคือ
อืม ไอ้นาเพิ่นก็เก็บถ่านอยู่ ทางลงตักน้ำก็แถวนี้แล้วเนาะ ฝนตกมันบ่ได้หดดอกถ่านกันเนาะ
โอ้ดอก
มีแต่ตักน้ำมายอดไผ่อย่างนั้นถ้ามีไผ่
มันไม่ได้ใส่
ฝนมันตกอยู่มันหดบ่ได้
คน
มันเปียกเลย
มันก็ตัด
มีไผ่อยู่แต่บ่หลาย
มีอยู่ข้างหลัง
ไอ้นาเพิ่นก็ตัดผมสั้นยังบ่ทันยาว <laughs> เพิ่นตัดแต่ช่วงไอ้ดวงพาไปน่ะบ่
เนี่ย
อืม
ไงมันจะมีเจ้ามัน
ยาวๆก่อนจังก้าว
ไม่จุก
มันยาวหลายก็เฮารักษาบ่ได้ก็แม่นอยู่ดอกตัด <laughs> ตัดสั้นๆนั่นแหละจังอันนั้น
ฉันได้เลยใช่แล้วฉันนะ
อืม
ฉัน
บางคนก็ยาวไวเด้แต่ว่าผมเฮาตัดนี่นานยาวอยู่แท้ ผมเสียแล้วก็เลยตัดแบบมันบ่งามอะนะ
คู่คือมือที่ใกล้แล้ว
อืม
คู่ช้าแล้วก็วียกมันคู่
บ่รักษามันรักษาบ่ได้พี่น้องเนาะ
มันจะเราชาไม่ได้เหรอ
อืม
อย่างนี้คือนี่
คือเด็กน้อยนะมีเฮาอีหยังนี่แฮ่งคักเลย
เออนึกนี่
ใครแต่ว่าเฮาก็ติดมันติดบ่โดน ไปนำกันก็ติดแหละ
ว่าอันอีทองอีตีมาอีทองมาดูดูนะโอ้
คันบ่
ขั้นเดี๋ยว
เออ
มันเฮา
เด็กน้อยน่ะน้องวันดีน่ะหลายกว่าแม่เพิ่นบ่ได้มีใดเรารักษาอยู่ละหวี
นี่แหละ
เด็กน้อยเพราะว่าเนาะไปจุ่มกันนะโอ้ย
โอ้
ปั้นพี่ช้างน้องวันดีแฮ่งหลาย
มันร่นอยู่ในมอนแล้ว
อืม
นอนมอนน้ำทะเลนะ
จักสิเอาอิหยังขาก็บ่ตายเฮาก็ได้
ก็เลยไม่เท่าขั้นขั้นบดีช่วยได้ตัวนี้
อืม
ได้ตัวดีมันก็เลยยาขั้นไม่เท่านั้นบ่เลย
อืม บางทีก็เข้าง่ายเฮาก็ได้เข้าหัวง่ายเนาะ มีพอแล้วบ่แม่เฒ่าหรือว่าขวดอีกพอแล้วเนาะ
เขาจะพ่อ
เออพอก่อนก็ได้อย่ามันบ่ไหม้นำ
มันจะมันมีไหม
ปล่อยให้มันอันนั้นกว้างๆอืม
นั่นแล้วมันมีไหมตรงนี้คือ หอดฟุ้นเลย
มันไหม้ฮอดนี่แล้วก็ขวดไหม เบื้องนี้มันกำลังแตกเหิบพี่น้อง
เตะหืบไหม
<laughs> มันแตกอันแตกออกแล้วเนาะมันสีนั่นเด้
มันเตะมันใช่ไหมเลย
มันกำลังสิไหม้
เตะหืบ อย่าให้มันเตะฮะละให้มัน
อืม เดี๋ยวก็ไหม้ไหม้อันหลายๆยังขวดอีก อันถ้าก็ได้จากเปาจะขวดนะแม่เฒ่า
มันดีจะหืนเป็นชงเป่า
อ๋อ อยู่เฮือนได้สองเปาแล้ว
ระวังหาเป่านี้
อืม เดินหน้าเพิ่นนี่เก็บไว้ได้ <laughs> ส่วนหลายแม่เฒ่าบ่ได้ค่อยเก็บนะแม่เฒ่าเนาะ
บ่
มีแต่ขวดหายแล้วก็พักผ่อน
ว่าให้เสีย
เมื่อยก็พักผ่อนนั่นแหละเนาะให้เราเฮ็ด
เก็บเองเก็บ
นอนก็แล้ว เพิ่นปกให้ ปกไว้ให้มันไหม้
มีใครได้มาอีกเลย
ยังเลยบ่ได้เห็น
เนาะ
โทรหาก็บ่ได้
เดี๋ยวเมื่อเลิกเขาทานมันที่ไม่ไปคิดมา เย่สน้อยเลย
อาจจะไปส่งน้องบ่จ๊ะ
ไปนี่
ไปส่งน้องเพิ่นแล้วก็อยู่แถวเฮือนนั่นแหละบางทีก็
ส่งน้องเอง
มื้อนี้มื้อวันศุกร์บ่เบิ่งวันก่อนเนาะ
ไปทุก
เออวันศุกร์มื้อนี้ วันศุกร์วันที่13พี่น้องเนาะ มาหน่อยไผอันนี้น้อยๆนี่ <laughs> มาบ่นบ่ จ่อยคักแท้
มันไม่เกิด
จ่อยๆเลย
ฮะ
ว่าลูกบ่อันนี้คือมาควันคักแท้
วะอยู่ในระบาด
ว่าดิโต ออกคักๆเลยดิ
วันนี้
เอาผดไม้นะแม่เฒ่าใส่
วะไปแล้ว
เด้ มันสิเป็นอันนั้นแหละเนาะมันลุแบบนี้แหละพี่น้องยามกลางคืนกะ
นั่น
สิลุเป็นปล่องแบบนี้เลยตอนกลางคืน บางทีก็เป็นไผ่ออกมาเนาะยามกลางคืน <laughs> เห็นถ่านเฮาแต่เก่านี่โหไผ่เด้
ลุกขึ้นมา
เออไผ่ออกขาดครึ่งบางทีบ่มัวนะ นอนบ่ตื่น หลับเลย
เช้าขึ้น
จนฮอดตอนเช้า
มาเช้าลุกขึ้น
หมากอันนี้กินได้แล้วนี่ หมากอันนี้ได้ผักบวงนี่
กินได้
มันออกส้มๆ <laughs> มันออกส้มๆพี่น้อง แต่มันสิเป็นในมันแบบใดวะเบิ่งก่อน มันบ่มี
นี่
มันอยากอันนั้น
หากินเท่าไร
มันยังบ่สุกแม่เฒ่า กินแล้วส้มๆออกส้มๆแต่เก่าไปเก็บแต่น้อยนะโอ้ยกินหิวน้ำ
ยัง น้อยจะหากินเท่าไร ไว้เท่าไรก็แรงเท่าไรได้
มันสิขึ้นแบบนี้แหละ โอ้ยแต่เก่าไปหาเก็บผักอิหยังขายเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็อยากกินน้ำแล้วบัดนี้ หมากอันใดเป็นตากินก็เอามาบีบใส่ปาก <laughs>
กันนั่นแหละ มีทาง
กินในแต่เก่าจนแบบจนเคยเบื่อหมากไม้ในป่าหั้นนะ อยากคือใบยะนางอย่างนี้เฮาก็มากิน
ใบนั้น ใบน้ำเต้าขึ้น น้ำเต้าน่ะ
มันยังดิบอยู่อันนี้
แดงๆน้อยที่ลูกก็เลย
กินแล้วก็มันสิมีวิตามินได้เพิ่นว่าไผกินไผมักกินพี่น้องแบบ บำรุงอีหยังนะสายตาบ่ผักบ้วงเพิ่นเอิ้นว่าผักบ้วงคนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เขามงคล
ผักบ้วงคนผักบ้วงเกี้ยงก็ต่างหาก
มันเก่งจ้ะ
แต่เก่าเพิ่นขายมัดละพันบ่หรือว่าสามมัดพันนี่แหละ
สามารถพันมาละพัน
เคยเก็บไปขาย เพิ่นเซาขวดเลยถมไว้ก่อน อันนี้ไปตอกไปตอกมาพัดลุซ้ำติ <laughs> ลุก่อน
เอาช่องมันรู้ทำดีค่ะ ดีเลยก็รู้แหละ
เด้ อัดไว้ก่อนบัดนี้กะ กำลังเห็นแดดได้นี่แดดสิออกมาแล้ว <laughs> กำลังสิแดดพี่น้องเอ้ยแต่โดนๆ มื้อนี้วันศุกร์จะว่ามีคนมาหาหน่อไม้หลายเนาะ
นี่ถึงได้คน
ใครแต่แม่เฒ่าบ่ได้ไปมื้อนี้
อ๋อ
ขอทาน
พอทาน
มื้อหน้าจังไปใหม่ มากับพอดีเจอแม่เฒ่าเพิ่นขวัดทานพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปไสเนาะ
ไปก็ได้
ว่านนี่ก็อยู่เฮือน
มันเดิน
ถ้า
ไปขายหน่อไม้
มื้อซืนนี้ไปขายหน่อไม้แล้วก็แวะลิ้นนำแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ ไปขายหน่อไม้แถวเฮือนพู้นแหละพี่น้อง ไปเลาะขายแถวนั้นมันสิมีคนอยู่เนาะ เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอ จบคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้ ให้แม่เฒ่าเพิ่น เก็บทานเพิ่นก่อนสิแล้วแหล้วเนาะ โดยเอาสบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดยผู้เคยหน้าเพิ่นก็ให้เพิ่นเก็บทานก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นนั่น แม่เฒ่ากวาดแล้วเพิ่นก็เป็นคนเก็บเนาะได้สามเปาแล้วก็อยู่เฮือนอีกเพิ่นว่า มาทางนี้กับป่าบางอื้อเนาะ เพิ่นปลูกไว้เด้เพิ่นหว่านพี่น้องมีพอได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่ได้เนาะนี่ เพิ่นก็เบ็ดไปขายอยู่เนาะเก็บไปหาขายเลาะขาย เด้ พางมัน ขึ้นในตามต้นไม้แหละพวก เพิ่นปลูกแล้วก็หว่านไว้แต่ว่ามันบ่มีหมากเนาะแถวนี้ มันบ่เป็นหมาก ผัดเฮือนของลาตีเป็นหมากเพราะว่าเน่าเบิด <laughs> บ่ได้กินเลย โดยเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อถ้าพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตีก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตีและบ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี